อ๋อสวัสดีครับ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่ จบ ของธรรมศึกษาตรี อุดมนะฮะ ก็ไม่เป็นไรธรรมศึกษาตรียังไงก็แล้วแต่ก็ต้องมีการ ทบทวนอีกนะครับอาจจะทบทวนทั้งเล่ม ในรายละเอียดที่มากกว่านี้ แต่ท่านใดที่ไม่มีเวลาก็ขอให้อ่าน ให้ฟัง ธรรมศึกษาตรีจากที่ บันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามถ้าฟังทั้งหมดด้วยความตั้งใจเนี่ยคิดว่าคงสอบผ่าน นะไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าธรรมศึกษาเนี่ย จะเป็นลักษณะของการ ข้อสอบเนี่ยจะเป็นกขคง ซึ่งไม่ยากต่อการเดาถ้าเราฟังสักรอบสองรอบเนี่ย น่าจะเดาถูกว่างั้นเถอะครับ เข้าเข้าเรื่องเลย เป็นเรื่องสุดท้ายบทที่สี่ เบญจธรรมนะครับ ของธรรมศึกษาตรี อุดม นะครับเข้าเรื่องเลย ลักษณะของและความสำคัญของธรรม ด้วยเหตุที่ธรรมมีอยู่แล้วในธรรมชาติ จึงไม่เป็น ของเก่าล้าสมัยเพราะประกอบด้วย เหตุผลสามารถทดลองค้นคว้าหรือพิสูจน์ได้ และให้ประโยชน์แก่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ ซึ่งเป็นสิ่งที่ใช้ได้และเหมาะสมแก่กาลสมัย ธรรมที่พระพุทธเจ้า ทรงค้นพบมีมากจำแนกได้หลายลักษณะสุดแต่จะกำหนด แม้จะจำแนกด้วยเกณฑ์หรือวิธีใดๆแต่ธรรมทั้งหลายต่างๆ สรุปลงด้วย ที่ความไม่ประมาททางกายวาจาใจคือมีสติสัมปชัญญะ กำกับในการทั้งปวง เบญจกัลยาณธรรมเบญจกัลยาณธรรมหรือเบญจธรรม แปลว่าธรรมอันงามซึ่งเป็นธรรมที่นักปราชญ์ยุคหลังพุทธกาลได้นำ ธรรมบางข้อที่เข้าคู่กับ สิกขาบทหรือศีลห้า นะครับ มาจัดวางไว้เป็นหมวดหมู่ขึ้น ว่าจัดไว้เป็นหมวดขึ้นสำหรับแนะนำให้คฤหัสถ์ ปฏิบัติคู่ไปกับเบญจศีลโดยในนี้เบญจศีลจึงเป็นข้อห้ามส่วนเบญจธรรมนับว่าเป็นข้อควรปฏิบัติ หัวข้อของเบญจธรรมนั้นเรียงตามลำดับเข้าคู่กับศีลห้าคือ ข้อที่หนึ่งเมตตาและกรุณา ข้อที่สองสัมมาอาชีวะ บางตำราเลือกใช้ ทานแทนนะครับ ส่วนข้อที่สามก็คือกามสังวร กามสังวรในบางตำราเลือกใช้ สหาละสันโดษ สัต สทา สัทธาละสันโดษนะสัทธาละสันโดษ แทนนะครับ ส่วน ข้อที่สี่คือเรื่องของสัจจะ ข้อที่ห้าคือสติสัมปชัญญะ นะครับ เรามาดูกัน อานิสงส์ของการรักษาเบญจธรรมการรักษาเบญจธรรมมีอานิสงส์หรือประโยชน์มากมายจำแนกได้สองประการดังนี้ ประโยชน์ในปัจจุบัน ทิฏฐธรรมิกับ ธรรมิกธรรมิกัต กัตถะ ปกติกัตถะนี่กัดนะทอถุงกะลันนี่ก็ไม่ออกเสียงทอถุงกะลันนะ ทิฏฐธรรมิกะกัต หมายถึงประโยชน์ในชีวิตนี้หรือจุดหมายที่ตาเห็น หมายถึงประโยชน์ที่ยังผลในชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องภายนอกหรือเรื่องธรรมดาสามัญที่มุ่งหมาย กันในโลกนี้เช่นลาภยศสุขสรรเสริญหรือทรัพย์สินฐานะเกียรติ ไมตรี ชีวิตคู่ครองที่เป็นสุขเป็นต้น กล่าวคือผู้ประพฤติเบญจธรรมย่อมบริสุทธิ์ด้วยสิ่งเหล่านี้ เห็นประโยชน์ของการไม่เบียดเบียนผู้อื่นทั้งร่างกายชีวิตและทรัพย์สินซึ่งมีเมตตากรุณา มีความซื่อสัตย์สุจริตมีความยินดีในคู่ครองของตน เกียรติที่ได้รับจึงมาจากความกรุณาเมตตากรุณา ทรัพย์ที่ได้มาจึงได้มาจากความซื่อสัตย์สุจริต ชีวิตคู่มีความสุขได้ เพราะความยินดีในคู่ครองของตนเป็นต้นหรือแม้ไม่มี สิ่งดังกล่าวผู้ประพฤติเบญจธรรม จะแสวงหาสิ่งเหล่านี้โดยขอโดยชอบธรรม ปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านี้อย่างถูกต้อง ใช้สิ่งเหล่านี้ที่ทำตนและผู้อื่นเกี่ยวข้องให้มีความสุข อยู่ร่วมกันอย่างผาสุกปฏิบัติหน้าที่ต่อกันอย่างถูกต้อง ในระหว่างมนุษย์เพื่อให้มีความปกติสุขร่วมกัน สอง ประโยชน์ในอนาคต สัมปรายิกัต คือ ประโยชน์ที่เคยที่เลยชีวิตนี้ไป หรือจุดหมายสสูงล้ำ เลยสายตามองเห็น นับเป็นเรื่องภายในหรือประโยชน์ด้านคุณด้านคุณค่าของจิตใจและปัญญา ซึ่งเป็นหลักประกันเมื่อละโลกนี้ไปแล้วหรือเป็นเครื่องประดับคุณค่าที่สูงล้ำยิ่งขึ้น ด้วยคุณธรรมจนติดเป็น อิสระหลุดพ้นจากนิพพานกล่าวคือผู้ประพฤติเบญจธรรมจะมีสติกำกับทุกการกระทำ จึงระมัดระวังตนไม่กล้า ไปประพฤติชั่วด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบ้าง ด้วยการพูดเท็จ กล่าวเท็จบ้างด้วยการดื่มสุราเมรัยบ้างเป็นต้น จิตใจจะสบายปิติอิ่มเอิบ เอิบอิ่มอยู่ ทุกขณะ ว่าตนประพฤติดีอยู่ตลอดเป็นเหตุให้เมื่อละโลกนี้ไปแล้วจะไปสู่สุคติเช่นเดียวกัน กับผู้รักษาศีลเป็นต้น หรือผู้ประพฤติธรรมย่อมเจริญ สติอันเกื้อกูลให้มี สัมปชัญญะพิจารณาสภาวะธรรมตามความจริง ว่าเป็นทุกข์ และหาทางดับทุกข์ที่เหตุ จนเกิดจนทำให้จิตเป็นอิสระ นิพพานในที่สุด ทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ก็จบแล้วนะครับครั้งที่แล้ว ลืมดูไปว่าเหลืออีกนิดเดียวนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ในการสอบ สวัสดีครับ